เออ
เอา
หน้ากับหลัง เอา
ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย
เอาเลย
เออ โชว์ก่อน ก่อนที่จะมอบ
แม่น
มันมี
นะครับผม
มันมี
เออ คือว่ะ คือเลย เออ
นี่จะไปหน้าอย่างเดียวนะ อันนี้
เออ นะครับผม เอา ถอยหลัง ถอยหลังได้เปล่า โอ้ มีเกียร์ด้วย
แม่น ล็อกล้อนะ
บ่ ล็อกล้อเลย
ไปนี่เลย เฮ้ย
อันนั้นแหละจังหวะ
คือเอ้ คือเอ้ มองเอกกี้เลยนี่ <laughs> เออ ถอย ถอยดู
ถอย
ถอยไม่ได้นั่นนี่ ถอยไม่ได้
บ่มีเกียร์ถอย
ได้เลย
เออ เอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
ได้เลย
ถอยได้เลย
เอกกี้เหมือนเลยเว้ย ให้นายเลย
เบรก เบรกมือ เบรกมือเลย
เป็นการทดสอบนะครับผม เป็นการทดสอบรถที่จะมอบให้กับ
ได้ ได้
ให้พระอาจารย์
ถอยหลัง
มันอยู่นำน้ำหนักเขาเนาะ ถ้าหนักเขาเอง
ใช่ป่ะครับ
เมื่อย
อ๋อ มากับพี่ชายท่านผู้หมวดครับ ผู้หมวดครับผม FC นะ โอ้ โอ้
ไปหน้ากัน ยกไปหน้า
เอ้ย คล่องนอนโล่งป่ะ ง่ายป่ะ ไอ้กี้ง่าย ง่ายป่ะ
ฮะ
ง่ายไหม
ก็ง่ายอยู่
เออ
แต่มันจะหนัก เพราะว่าข่อยอ้วน
โอ้ แต่แล้วก็ <laughs> เหมือนเลยว่ะเฮ้ย เกได้เหมือนเลยว่ะ
ใส่บ่ยาก
โอ้ เนาะ
ใส่บ่ยาก
โอเค
เนาะ เนาะครับเนาะ กดอะไรแล้วป่ะ
พอแล้ว มันไม่ใช่แนวรอง
อ้าว โอ้ เอกกี้ดูเหมือนเลยเฮ้ย เออ เหมือนมากเลยนะ ไปได้เลยนะ โอเค ก็เป็นการทดสอบนะครับ ทดสอบนะครับ FC สอบสามล้อนะครับ มอบให้กับชายพิการ FC นะ ก็ให้เพิ่นได้ใช้นะครับ ใช้ประโยชน์นะครับ FC
เนาะ อันนี้มันประหยัดน้ำมันดี
เออ ไม่ใช่ ไม่เปลืองน้ำมันด้วยนะ เปลืองแต่แรงนะครับผม โอเคนะครับ เนาะ นี่ที่นอนวันนี้ ก็ไปห้องน้ำเนาะ อาบน้ำได้ แบตเหลือเท่าไหร่วะ เดี๋ยวต้องไปป่าช้าแล้วเนาะ
ครับ เก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวต้องไปป่าช้า FC ไปป่าช้านะครับผม
ยูทูบต้องไปป่าช้า
เออ งานนี้ไปค่ำเลยนะ วิ่งอย่างนี้ <coughs> ครับผม ครับ รอครับ รอ ฮะ เออ เดี๋ยวไป เดินละ ครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ